สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร เราเป็นหน่วยงานภาครัฐจัดตั้งขึ้นตามแนวคิดกระจายอำนาจ จึงทำให้เรามีสถานภาพเป็นนิติบุคคลที่ประกอบด้วยส่วนราชการต่างๆ เก้า กอง หนึ่ง หน่วย และมีโรงเรียนในสังกัดอีกสองโรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านปล่องเหลี่ยม และโรงเรียนวัดหลักศรีราชสโมสร นอกจากนั้นแล้วเรายังมีสถานที่ให้บริการสาธารณะในความควบคุมอีกสองแห่งคือ อุทยานการเรียนรู้สมุทรสาคร เอส เค Park และสนามกีฬากลางจังหวัดสมุทรสาคร ภายใต้การบริหารงานของทีมผู้บริหารซึ่งประกอบด้วย นายอุดมไกรวัฒนุสรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร นายอภิชาติโพธนอมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร นายจอมหงเวียงจันทร์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ทีมที่ปรึกษาและเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร เราพร้อมที่จะเผชิญกับทุกปัญหาเพื่ออยู่เคียงข้างประชาชนด้วยหลักการทำงานที่ซื่อสัตย์ยุติธรรม โปร่งใส ตรวจสอบได้ วันนี้โลกเปลี่ยน มุมมองความคิดการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคมมีการเปลี่ยนแปลง มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินชีวิตมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อความคิด ความเชื่อ สังคม การเมือง การปกครอง และการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้คน เราจึงต้องทบทวนแนวทางการทำงานเพื่อตอบโจทย์และความต้องการของประชาชนให้มากขึ้น โดยหลักคิดที่ว่าต้องทำงานอย่างรวดเร็ว ฉับไว ลดขั้นตอน บริการด้วยหัวใจ สร้างรอยยิ้มให้กับชุมชน เราจึงปรับปรุงแนวทางการบริหารงาน โดยเน้นในเรื่องของการทำงานเชิงลุก เพื่อให้สมุทรสาครเป็น เมืองน่าทำงาน บ้านน่าอยู่อาศัย ก้าวไกลด้วยการศึกษา พัฒนาอย่างยั่งยืน จึงก่อให้เกิดนวัตกรรมโรงเรียนท้องถิ่นสีเขียว โดยมีจุดเริ่มต้นจากความต้องการแก้ปัญหาขยะมลภาวะเป็นพิษ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมแหล่งน้ำพลังงาน ซึ่งล้วนเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไข เนื่องจากมีโรงงานอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมาก จังหวัดสมุทรสาครมีขนาดเล็ก แต่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น จึงส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครได้ดำเนินโครงการต่างๆมากมาย เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างจริงจังและต่อเนื่อง อาทิเช่น โครงการโรงเรียนสิ่งแวดล้อมได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ และยังคงทำต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โครงการเก็บเล็กผสมน้อย โครงการคัดแยกขยะ โครงการขยะวิบวับ การรวมพลังรักษาสิ่งแวดล้อม การปลูกต้นไม้ในพื้นที่ต่างๆ โดยเริ่มต้นจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ขยายผลไปยังหน่วยงานและชุมชนต่างๆ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาจะเกิดขึ้น ยั่งยืนถาวรและดีที่สุด ต้องเกิดจากจิตใต้สำนึกและความรับผิดชอบของคนคนนั้นที่มีต่อสังคม จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการริเริ่มจัดทำนวัตกรรมโรงเรียนท้องถิ่นสีเขียว โดยนำหลักการแนวคิดทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันสร้างลักษณะนิสัยของแม็กซ์เวลล์ มอลต์ นักจิตวิทยาชาวอเมริกา มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินโครงการ โดยเริ่มต้นกับพื้นที่เป้าหมาย คือโรงเรียนบ้านปล่องเหลี่ยม อำเภอกระทุ่มแบน โรงเรียนวัดหลักศรีราชสโมสร อำเภอบ้านแพ้ว มีนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษารวมจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน เป็นกลุ่มเริ่มต้นของโครงการ หลักการปฏิบัติกิจกรรมด้วยทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันคือให้ผู้เข้าร่วมโครงการตกลงพันธสัญญาในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองหนึ่งเรื่อง โดยทำติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วัน หากหยุดต้องเริ่มต้นนับวันที่หนึ่งใหม่ตัวอย่างเช่น นักเรียนหิ้วถุงผ้าไปซื้อของทุกครั้งเพื่อลดปริมาณการใช้ถุงพลาสติก หรือใช้กล่องข้าวปิ่นโตใส่อาหารแทนการใส่กล่องโฟมหรือกล่องพลาสติก ติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วันเป็นต้นโดยเราเชื่อมั่นว่าหากเราปฏิบัติตนต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน นั่นหมายความว่าวันที่ ยี่สิบสอง เราจะทำสิ่งนั้นต่อเนื่องได้โดยอัตโนมัติ ทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันถูกนำมาประยุกต์ใช้ร่วมกับรูปแบบ iCare Model เพื่อให้มีการดำเนินกิจกรรม มีความชัดเจนตรวจสอบได้และเห็นผลในเชิงประจักษ์มากขึ้น รวมทั้งการเผยแพร่และขยายผลสามารถทำได้ง่าย ประกอบด้วย หก ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง สร้างแรงบันดาลใจ Inspiring สอง เลือกตามความสนใจและความถนัด Choosing สาม กำหนดเป้าหมายปฏิบัติตามแผน Arm Acting สี่ สะท้อนประสบการณ์ Reflecting ห้า วัดประเมินผล Evaluating และ หก สู่ความยั่งยืน Sustainability โครงการโรงเรียนท้องถิ่นสีเขียวเป็นนวัตกรรมที่มีความคิดสร้างสรรค์ โดยนำแนวคิดทฤษฎีหลักการทำงานต่างๆ มาผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ซึ่งผู้ใช้นวัตกรรมสามารถนำขั้นตอนต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ได้ตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ มีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน และเห็นผลได้ในเชิงประจักษ์ จากที่กล่าวมาข้างต้นจะเห็นได้ว่าโครงการโรงเรียนท้องถิ่นสีเขียวมีความท้าทายเพราะเรากำลังเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้เข้าร่วมกิจกรรม การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนิสัยนั้นทำยาก เพราะต้องเริ่มต้นจากความต้องการของคนคนนั้นจริงๆ เราจึงต้องใช้จิตวิทยา กระบวนการ เทคนิค แรงเสริม การกระตุ้น การท้าทาย ทุกอย่างต้องใช้ในการจัดกิจกรรมอย่างชาญฉลาด และเหมาะสมกับวุฒิภาวะช่วงวัยประสบการณ์ของคนแต่ละคน ซึ่งต้องใช้ความละเอียดอ่อน ความอดทน ระยะเวลาการติดตาม การสังเกต การสะท้อนความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องตลอดกิจกรรม กว่าที่ผลลัพธ์ที่ได้จะประสบความสำเร็จแบบที่ปรากฏอยู่ เราหยุดและเริ่มนับหนึ่งใหม่หลายครั้ง แต่เราไม่เคยท้อ หยุดเพื่อเริ่มต้นแล้วเดินต่อ จนวันนี้เราได้มองย้อนกลับไปข้างหลังด้วยความสุข กับการได้เห็นรอยเท้าของตัวเอง มันคือความภูมิใจของคนทำงาน ความสำเร็จอาจไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ดีในวันพรุ่งนี้ของสมุทรสาคร ในส่วนของความร่วมมือ เราองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครไม่ได้ทำงานโดดเดี่ยวอยู่โดยลำพัง หากแต่เราได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนท้องถิ่นสีเขียวสู่ความสำเร็จอาทิเช่น ร่วมทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ในการระดมสมองทรัพยากรบุคคล เพื่อจัดกิจกรรมให้ความรู้กับนักเรียน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไม้และเทศบาลหลักห้า ในการร่วมรณรงค์ออกพื้นที่ให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับการคัดแยกขยะ การทิ้งขยะให้ถูกต้องตามสีของถังขยะ การทำความสะอาดแหล่งน้ำครูคลอง ความร่วมมือกับมูลนิธิรางวัลครูสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ในการดำเนินโครงการ การร่วมสะท้อนคิด ถอดบทเรียนและการขยายผลของความรู้ รวมทั้งภาคเอกชน ร้านค้า สถานประกอบการ ในการสร้างความร่วมมือลดปริมาณขยะตามหลัก สาม อาร์ อย่างมีประสิทธิภาพ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครมีการบริหารงานแบบมืออาชีพ มีแนวคิดในการบริหารงานที่ลดขั้นตอนการทำงานเข้าถึงปัญหาได้อย่างรวดเร็ว แก้ปัญหาได้ตรงจุดตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน กระจายงานแบบใยแมงมุมที่มีลักษณะความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันในทุกมิติ จากจุดศูนย์กลางกระจายอย่างรวดเร็วสู่ปัญหาที่ต้องการแก้ไข จากผู้ที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะเรื่องนั้น การสั่งการเป็นทั้งแบบ top down และ bottom up ประชาชนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นได้ทุกเรื่อง โดยผ่านช่องทางการสแกน คิว อาร์ Code Facebook ไลน์ เว็บไซต์ กล่องแสดงความคิดเห็นที่เข้าถึงเราได้ง่าย จึงส่งผลให้นวัตกรรมที่จัดทำขึ้นขยายผลไปยังพื้นที่ต่างๆของจังหวัดสมุทรสาครได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งได้รับฟังข้อเสนอแนะความคิดเห็น ความพึงพอใจของผู้ร่วมกิจกรรมจากแบบประเมิน Google Form เพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาได้ทันตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการ ประโยชน์ที่ประชาชนในพื้นที่ได้รับ โครงการโรงเรียนท้องถิ่นสีเขียวดำเนินโครงการผ่านกระบวนการวิจัย โดยกำหนดให้โรงเรียนบ้านปล่องเหลี่ยมและโรงเรียนวัดหลักศรีลาสโมสรเป็นพื้นที่ทดลองใช้นวัตกรรม กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สองพั หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน หลังจากนั้นมีการขยายผลของโครงการสู่ชุมชน โดยเริ่มต้นจากผู้ปกครองของนักเรียนทุกคน และขยายความรู้ไปให้กับประชาชนในชุมชน สถานประกอบการร้านค้า เพื่อให้ทุกคนตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของการลดปริมาณขยะ การรักษาสิ่งแวดล้อม การกำจัดขยะอย่างถูกวิธี โดยมีการดำเนินงานผ่าน สิบ สถานีความรู้ดังนี้ ส่งเสียงผ่านผู้คน เชิญประชาชนหิ้วถุงผ้า คัดแยกขยะ แลกเงินตรา สร้างสรรค์งาน นวัตกรรม ลงมือทำร้อยมาลัย ไส้เดือนดิน สร้างรายได้ ทำถังไว้ใช้กันเอง น้ำหมักมากความรู้ ช่วยคุณครูปลูกต้นไม้ ร้านค้าร่วมแรงใจ งดลดใช้ โลกยั่งยืน เรามาเริ่มกันที่สถานีที่หนึ่ง ส่งเสียงผ่านผู้คน เป็นการรณรงค์เข้าไปในพื้นที่ต่างๆของชุมชน เพื่อให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะ การทิ้งขยะให้ถูกต้องตามสีของถังขยะ กระตุ้นโดยการใช้แรงเสริมเชิญชวน ชี้ให้เห็นประโยชน์และโทษของขยะตามหลัก สาม อาร์ จากกิจกรรมที่เข้าร่วมชุมชนได้รับการตอบรับที่ดีในทุกพื้นที่ กิจกรรมที่สอง เชิญประชาชนหิ้วถุงผ้า เป็นการเชิญชวนนักเรียนผู้ปกครองและประชาชนในชุมชนหิ้วถุงผ้า เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก รวมทั้งส่งภาพเข้าประกวดในหัวข้อ ภาพประทับใจหิ้วถุงอย่างไรให้โลกจำ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ทุกคนร่วมกิจกรรมในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า พบว่าได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากทุกภาคส่วน ภาพการหิ้วถุงผ้าของประชาชนกระจายอยู่ในทุกพื้นที่เหมือนดาวกระจายและเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ กิจกรรมที่สาม คัดแยกขยะแลกเงินตรา เป็นการให้ความรู้นักเรียนเบื้องต้นเกี่ยวกับการคัดแยกขยะและการนำขยะไปจำหน่าย ซึ่งนักเรียนได้นำความรู้ไปขยายผลต่อที่บ้าน โดยการคัดแยกประเภทของขยะจากสีของถังขยะ เพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์และการจำหน่ายที่สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น กิจกรรมที่สี่ สร้างสรรค์งานนวัตกรรม นักเรียนผู้ปกครอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา นำขยะบางประเภทที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ออกแบบโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งของเครื่องใช้และสามารถนำมาจำหน่ายได้ ก่อให้เกิดชิ้นงานที่แปลกใหม่ สวยงาม และใช้งานได้จริงจำนวนมาก กิจกรรมที่ห้า ลงมือทำร้อยมาลัย นำเศษริบบิ้นที่เหลือทิ้งจากพวงมาลัยไหว้พระ นำกลับมาใช้ใหม่ โดยมาประดิษฐ์เป็นพวงมาลัยริบบิ้นและเหรียญโปรยทาน โดยมีคณะครูขยายผลอบรมให้ความรู้กับประชาชนที่สนใจในชุมชน เป็นการลดปริมาณขยะ การเพิ่มรายได้ และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กิจกรรมที่ หก ไส้เดือนดินสร้างรายได้ จากโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน นักเรียนนำเศษผักที่เหลือจากโรงอาหาร มาเลี้ยงไส้เดือนดินเพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าของอาหาร สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ในมิติต่างๆ ขึ้นอยู่กับการคิด การวางแผน การแก้ปัญหาเพื่อการพัฒนาตนเองและสร้างรายได้ โดยนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการสามารถนำปุ๋ยไส้เดือนดินมาจำหน่ายให้กับชุมชนได้อย่างต่อเนื่อง เป็นการหารายได้ในระหว่างเรียน กิจกรรมที่ เจ็ด ทำถังไว้ใช้กันเอง ในกิจกรรมนี้หมายถึงการทำถังขยะจากขวดน้ำโพลาริสขนาดต่างๆตามต้องการ มาสร้างถังขยะสีสี เพื่อเอาไว้ใช้ภายในบ้านและสถานที่ต่างๆ โดยมีคณะครูให้ความรู้กับนักเรียนและชุมชน เพื่อเป็นการลดต้นทุนและสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ด้วยตนเอง พร้อมทั้งนำถังขยะสีสีที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปมอบให้กับร้านค้าและสถานประกอบการต่างๆ เพื่อใช้ในการคัดแยกขยะพร้อมให้ความรู้กับประชาชนในการทิ้งขยะอย่างถูกต้อง เพื่อง่ายต่อการคัดแยกและการกำจัดต่อไป กิจกรรมที่ แปด ปุ๋ยหมักมากความรู้ นักเรียนนำเศษอาหารที่เหลือจากโรงเรียนและที่บ้าน ทำปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักชีวภาพ เพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยมีคณะครูลงพื้นที่เพื่อให้ความรู้กับประชาชนและนักเรียนที่สนใจ ร่วมกับผู้นำชุมชนและภูมิปัญญาชาวบ้าน สามารถทำใช้ได้เอง ประหยัด มีประโยชน์ สร้างรายได้ ต้นไม้งาม กิจกรรมที่ เก้า ช่วยคุณครูปลูกต้นไม้ รณรงค์กระตุ้นให้นักเรียนเห็นถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม โดยขอความร่วมมือนักเรียนและผู้ปกครองช่วยกันปลูกต้นไม้บ้านละ ห้า ต้น หรือเท่าที่สามารถทำได้ เพื่อปรับปรุงสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งถ่ายรูปการดูแลรักษาต้นไม้ของตนเอง เป็นกิจกรรมที่ทำและตรวจสอบได้ ณ วันนี้มีต้นไม้เพิ่มมากขึ้นเป็นหมื่นๆต้น กิจกรรมที่ สิบ ร้านค้าร่วมแรงใจ งดลดใช้โลกยั่งยืน การขยายผลขอความร่วมมือร้านค้าสถานประกอบการ ในการงดลดใช้ถุงพลาสติก และหันมาใช้วัสดุที่ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตามความสมัครใจ เพื่อขยายผลต่อไปในอนาคต ซึ่งได้รับความร่วมมือและการตอบรับที่ดีจากชุมชน จากการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวส่งผลต่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม คือ ปริมาณขยะลดลง เริ่มต้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร มีจำนวนปริมาณขยะที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง จากสถิติข้อมูลที่ปรากฏ ชุมชนมีการจัดการขยะและการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี ปริมาณขยะลดลง ชุมชนสะอาดขึ้น จากข้อมูลปริมาณขยะของเทศบาลหลักห้า โรงเรียนห้องเรียนสะอาด ปริมาณขยะลดลง โดยใช้หลัก สาม อาร์ Zero Waste School ในการกำจัดขยะที่ต้นทาง ปัจจุบันโรงเรียนเหลือขยะในแต่ละวันประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง กิโลกรัม จากปริมาณทั้งหมด ยี่สิบหกจุดศูนย์หนึ่ง กิโลกรัม และจะดำเนินการต่อไปให้ขยะที่ต้นทางเป็นศูนย์ ความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมกิจกรรมคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดเก้า ได้ข้อมูลจากการสอบถาม การสัมภาษณ์ Google Form พร้อมทั้งการแสดงความคิดเห็นการสะท้อนคิดของผู้เข้าร่วมกิจกรรม ประโยชน์ที่ประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการได้รับคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสี่สี่ และมีข้อเสนอแนะว่าต้องการให้มีการทำกิจกรรมนี้ต่อเนื่อง เพราะได้เห็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของลูกหลานไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชุมชนสะอาดเกิดความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน ส่งผลที่ดีต่อภาพรวมของชุมชน ความยั่งยืนของนวัตกรรม โครงการโรงเรียนท้องถิ่นสีเขียวได้รับการจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาประเภทวรรณกรรม ลักษณะงานนิพนธ์ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากมีความโดดเด่นในการทำงานเชิงสร้างสรรค์ ผ่านกระบวนการคิดทฤษฎีเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์ไปในทางที่ดีขึ้น เห็นผลเชิงประจักษ์มีร่องรอยหลักฐานที่ตรวจสอบได้ ส่งผลให้ได้รับการยอมรับเป็นต้นแบบจากหน่วยงานและอปท.ต่างๆ ขอเข้าศึกษาดูงานเกี่ยวกับขั้นตอนการดำเนินโครงการผ่านกระบวนการ iCare Model กันเป็นจำนวนมาก รวมทั้งมีการขยายผลไปยังโรงเรียนต่างๆของจังหวัดสมุทรสาคร และโรงเรียนในจังหวัดต่างๆที่สนใจ จากการนำนวัตกรรมไปปรับใช้ก็ประสบผลสำเร็จเช่นเดียวกัน จึงเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นของนวัตกรรมโรงเรียนท้องถิ่นสีเขียว ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในทุกๆพื้นที่ วันนี้โครงการนวัตกรรมบรรจุอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่น และเป็นนโยบายหลักของทั้งสองโรงเรียน เพื่อขับเคลื่อนและขยายผลต่อไปในอนาคต นวัตกรรมโรงเรียนท้องถิ่นสีเขียวมีจุดเริ่มต้นจากปัญหา ก่อให้เกิดความร่วมมือในการระดมความคิด รวมพลังจากบุคคลหลายหน่วยงานเพื่อแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม เพราะเราเชื่อมั่นว่าการศึกษาเป็นอาวุธที่ทรงพลัง ที่จะนำมาใช้ในการเปลี่ยนแปลงโลกได้ เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงความคิดพฤติกรรมของเด็กและเยาวชน ให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เพื่อให้เขาเหล่านั้นเป็นพลังเล็กๆที่จะขยายผลต่อไปเหมือนการเพาะพันธุ์ต้นกล้าที่กำลังจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ในอนาคต การทำงานเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์ อาจทำให้พวกเราทั้งทีมเดินช้า แต่เราไม่เคยเดินถอยหลัง เพราะเรารู้ดีว่าโลกใบนี้ใหญ่เท่าเดิม หากแต่มันน่าอยู่น้อยลง เพราะสภาพปัญหาและสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ จะดีไหมถ้าเราทุกคนจะแก้ไขมันไปด้วยกัน หลักคิดง่ายๆในการทำงานและปรับเปลี่ยนทัศนคติของคุณคือ หากวันนี้คุณคิดที่จะเปลี่ยนแปลงใคร สิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ก่อน